เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอาเรามาฟัง case study กันเลย คุณแม่ มีบุตรทั้งหมด14คน เสียชีวิตตั้งแต่เด็ก3คน คุณแม่เล่าว่า ท่านเคยเสียชีวิต และก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ ในขณะที่คุณแม่กำลังอยู่ไฟ ลูกคนที่เสียชีวิตไปตั้งแต่เด็ก โดยคุณแม่หยุดหายใจไป ตั้งแต่เวลาประมาณ 7.15 น.
ครับ
ถึงเวลาประมาณ 15.30 น.
โอ้
ญาติพี่น้องได้เตรียมบ้านหลังน้อยไว้ให้คุณแม่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่เช้าถึงบ่าย 3 โมง
โอ้
คุณแม่เล่าว่าในตอนนั้น มีคนนำมารับ แล้วคุณแม่ก็ตามไปจนถึงโรงพิพากษา
โอ้
ซึ่งฟังดูแล้วก็เหมือนกับ เรื่องราวในยมโลก ที่คุณครูไม่ใหญ่เล่า และวาดมาให้ดูเลยค่ะ แต่คุณแม่บอกว่า ก่อนกลับมา มีผู้ให้คาถามาด้วย1บท
เออ
สำหรับเอาไว้ช่วยคน
ครับ
ซึ่งบอกคาถาใครนั้นไม่ได้ ถ้าบอกแล้ว ตัวเองจะต้องตาย แม้พี่ชายพยายามขอ คุณแม่ก็บอกว่าไม่ได้ จนปัจจุบันก็ไม่มีใครทราบคาถาเลยค่ะ แล้วก็จะมีคนมาหาคุณแม่ บ่อยๆเพื่อให้ช่วยรักษาเช่น
ครับ
พ่นสุนัข โดยเคี้ยวหมาก
ครับ
ท่องคาถาพ่นไปที่แผลที่สุนัขกัด
ครับ
หรือท่องคาถาให้สุนัขตายก็ได้ ถ้าสุนัขตัวนั้นดุและกัดคนมามาก แต่คุณแม่ก็ไม่เคยทำเพราะกลัวบาป
ครับ
คาถากวาดคอเด็ก
ครับ
พ่นฝี ใช้ข้าวสารเสกและหว่านไล่ผี
ครับ
เรียกขวัญโดยมีบทท่อง และอื่นๆอีกมากมาย ใครๆก็จะมาพึ่งพาคุณแม่ เป็นประจำค่ะ
ครับ
คุณแม่จะเป็นลมวูบบ่อยๆและเมื่อรู้สึกตัวมา จะบอกว่าเห็นแม่ชีกับพระมารับไปอยู่ด้วย หรือบางครั้งคุณแม่ก็เห็นองค์พระ สีทององค์ใหญ่ หรือองค์พระสีทองมาหมุนรอบตัวเองขณะหมดสติไป คุณแม่ล้มบ่อยๆถึง11ครั้ง แล้วก็เดินไม่ได้ก่อนถึงวัยชรา คุณแม่เหมือนกับรู้ว่าท่านจะอยู่ได้อีกไม่นาน เมื่อคุณแม่ใกล้จะเสียชีวิต พี่ๆเล่าให้ฟังว่า ทุกคนนั่งสมาธิ รอบๆคุณแม่ คุณแม่โบกมือ ไม่ให้ใครมาแตะตัวท่าน แต่มีพี่สาวที่ดูแลคุณแม่เป็นประจำ ได้ร้องไห้ แล้วก็ลุกขึ้นยืนบอกทุกคนว่า เป็นคุณยายที่เสียชีวิตแล้วจะมารับ และดูแลแม่เอง ห้ามใครมายุ่ง คุณแม่รำพึงก่อนเสียชีวิตว่า เสียท่าเขาเสียแล้ว แล้วก็เงียบไปแบบสงบ รวมอายุได้84 ปี 7 เดือนค่ะ ในบั้นปลายของชีวิต คุณแม่ได้มาอยู่ธุดงค์กลั่นแผ่นดิน ในปีพุทธศักราช 2538 ได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว บุญหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ ทั้งทำเองและบอกบุญคนอื่นๆด้วย และบุญอื่นๆทุกๆบุญ งานบุญสุดท้าย คือสร้างหอฉัน โดยท่านฝากลูกมาทำบุญ แต่วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2546 และวันรุ่งขึ้นคุณแม่ก็ถึงแก่กรรม ลูกเป็นบุตรคนที่ 8 ของคุณพ่อและคุณแม่ รู้จักวัด และก็มาวัดครั้งแรก เมื่อปี 23ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ได้เข้าร่วมบุญกับหมู่คณะอย่างต่อเนื่อง ทุกๆบุญมิได้ขาด พร้อมทั้งทำหน้าที่กัลยาณมิตรมาตลอดเช่นกัน ปัจจุบันลูกและสามีประพฤติพรหมจรรย์ รักษาศีลแปดทุกๆวัน เพราะลูกอยากไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ กับหมู่คณะไปทุกชาติ จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมค่ะ มาประพฤติพรหมจรรย์กันตอนมีครอบครัว ก็ ดีเหมือน
ครับ
ปิปปริมานพกับภัตตกาปิราณี
ครับ
ลูกสาวของลูกเข้าวัดตั้งแต่อายุ 5-6 ขวบ นี่มีก่อนนะ
ครับ
จนลูกโตแล้วเนี่ยหมดความจำเป็น จนปัจจุบันไม่ได้ขาดเลยแม้สัปดาห์เดียว เธอชอบงานอาสาสมัครค่ะ
ครับ
ปีนี้เธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะเรียนจนจบปริญญาโท จบแล้วก็จะออกมาเป็นอุบาสิกาที่วัดค่ะ ดีคำถาม ขณะที่กำลังอยู่ไฟ ทำไมคุณแม่ตายแล้วฟื้น เจ้าหน้าที่มารับไปยมโลกจริงหรือเปล่าคะ คุณแม่ได้รับคาถาในขณะตายนั้นจากใครคะ เนื้อความมีว่าอย่างไร โอ้อยากได้คาถา ใช่ของสายวิทยาธรหรือเปล่าคะ จึงท้าคุณแม่ช่วยเหลือคนได้มาก การช่วยเหลือนี้ดีหรือไม่ และจะทำอย่างไร ให้คุณแม่มีพระรัตนตรัยค่ะ คุณแม่ของลูกมีคตินิมิตก่อนตายอย่างไร ตายแล้วภายใน7 วันไปอยู่ที่ไหน และปัจจุบันอยู่ภพภูมิใด ลูกๆทำบุญอุทิศไปให้เนี่ยได้รับหรือเปล่า แล้วก็มีข้อความอะไรจะฝากถึงลูกๆบ้างไหมคะ คุณยายที่เสียชีวิตแล้วมารับคุณแม่ไปจริงหรือเปล่าคะ ทำไมก่อนตาย แม่จึงไม่ให้ใครนำมาแตะตัว
ครับ
และบอกว่าเสียท่าเขาเสียแล้วนะ เพราะเหตุใดคุณแม่จึงต้องล้มบ่อยๆถึง11 ครั้ง แล้วก็เดินไม่ได้ สิ่งที่คุณแม่เห็นในขณะเป็นลมหมดสตินั้น เป็นใครคะ สามีตัวลูก ลูกสาวของลูก เคยมีความผูกพันกันมาอย่างไรคะ จึงมาอยู่ร่วมกันเหมือนเพื่อนร่วมสร้างบารมี
ครับ
คุณพ่อของสามีเป็นอัมพฤกษ์2 เดือน และเสียชีวิตเมื่อปี 38 รวมอายุได้75 ปี คุณพ่อของสามีตายแล้วไปอยู่ภพภูมิใด ทำไมจึงต้องป่วยเป็นอัมพฤกษ์คะ ความตั้งใจของลูกสาวในการจะอยู่ช่วยงานพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายเมื่อเรียนจบแล้ว คงไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆใช่ไหมคะ และลูกควรปฏิบัติตัวกับลูกสาวอย่างไร เพื่อประคับประคองให้เขาอยู่บนเส้นทางนี้ตลอดไปคะ
ครับ
ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างไรคะ ในชาติต่อไปลูกอธิษฐานให้ได้เพศบริสุทธิ์ บวชตั้งแต่เด็กจนสิ้นอายุขัยในทุกชาติเป็นไปได้ไหมคะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไป ตายแล้วนี่ก็ ไม่รู้จะไปตามหาที่ไหน
ครับ
ไปหาไม่ได้ก็เลยสรุปว่าตายแล้วศูนย์
ครับ
นรกสวรรค์ไม่มี เอาสวรรค์ มาล่อเอานรกมาขู่ นี่บางคนเขากล่าวกันอย่างนั้นนะ
ครับ
บางคนก็บอก สวรรค์ไม่ไปอ่ะผมจะไปนรกเพื่อนเยอะ แต่ไม่ได้คุยกันนะสิ
ครับ
เพื่อนเยอะจริงแต่ไม่ได้คุย
ครับ
ไปถึงก็เดินตุบตับกันไปเลยนั่นนะ ไม่รู้ด้วยซ้ำไป
ครับ
มาทำไมถึงมาอยู่ที่ตรงนี้ทำไมถึงต้องโดน หมดสิทธิ์ถามหมดสิทธิ์คิด
ครับ
ไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกาเลย วุบลงไว้เลยอย่างเงี้ย
โอ้
ไม่ควรเสี่ยงชีวิตในปรโลกไม่ควรเสี่ยงศึกษาไว้ให้ดี เอาเผื่อเหนียวก็มาสร้างบุญซะ ไอ้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาถ้าสวรรค์มีจริงเราก็จะได้ไปสวรรค์ถ้านรกมีจริงเราก็ไม่ต้องไปนรก
ครับ
ถ้าไม่มีก็เจ้ากันไป
ครับ
ควรจะทำเอาไว้ เอามาฟังฝันในฝันกัน คุณแม่ ช็อกแล้วสลบไป กายละเอียดก็ออกไปทำหน้าที่ฝัน
อ๋อ
ไม่ได้ไปยมโลกจริงๆเพราะยังไม่ตาย
ครับ
ฝันไป
ฝัน
เพราะยังไม่ตาย แต่มีความทรงจำที่เคยได้ยินได้ฟังต่อๆกันมา
ครับ
คนนั้นพูดคนนี้พูดพระเทศน์มั่ง ก็เลยนำมาเล่าให้ฟัง เป็นตุเป็นตะ ส่วนเรื่องคาถาน่ะ แม่น่ะ เคยได้เรียนกับครูมนุษย์มาหลายคาถาก่อนแล้ว เพราะท่านสนใจทางนี้มาก
อ๋อ
ไม่ได้มาจากตอนที่สลบไป
ครับ
หรือที่แม่บอกว่าได้ตายไปแล้ว เป็นคาถามนต์ปนธรรม แบบไสยเวทไทยโบราณที่แม่ไปเรียนมาเนี่ย เรียนกับครูมนุษย์
ครับ
เป็นของสายวิทยาธรจริงๆแหละจ้ะ เพราะแต่คาถาคมก็จะต้องสายวิทยาธร
ครับ
ส่วนการช่วยรักษาหรือช่วยเหลือผู้คนมากมาย ก็เป็นแบบพื้นบ้านทั่วๆไป ก็ได้ผลบ้าง
ครับ
ไม่ได้ผลบ้าง พอเป็นกำลังใจหรือเป็นที่พึ่งกัน ในยามยากไปชั่วครั้งชั่วคราวกัน
ครับ
แค่นั้นเลยจ้ะ
ครับ
พอเพลินๆมาให้เป่ามา <laughs> คตินิมิตก่อนตาย แม่เห็น ญาติที่ตายไปแล้วมาหาหลายคน รวมทั้งคุณยายที่ตายไปแล้วด้วย แม่ก็ยังไม่อยากจะตายหรอก <laughs> จึงให้บอกให้ลูกทุกคนล้อมไว้ คือเผื่อว่า
อ๋อ
ล้อมไว้แล้วจะได้ไม่ตายไง
อ๋อไม่ให้มา
<laughs> ก็เป็นความคิดที่ น่าศึกษาทีเดียว
ครับ
แม่ไปได้ความรู้อันนี้มาจากครู มนุษย์ที่สอนคาถานั่นแหละ แม่ก็เลยถือเคล็ด แบบคนเรียนวิชาไสยเวท
ครับ
มันเป็นเคล็ดจึงแม่
เกิดต้องกลัว
<laughs> ใครมาเข้ามาถูกตัว เพราะกลัวผู้ที่ตัวเห็น คือตัวน่ะเห็นภาพ
ครับ
แต่คนอื่นไม่เห็นน่ะฉุดไปจ้ะ คือตัวมองเห็นอยู่ว่าใครมา ก็เลยให้ลูกๆกันไว้ไง
อ๋อ
<laughs> ตามทันไหม
ทานครับ
กลัวคนที่ลูกไม่เห็นแต่แม่เห็นนั่นน่ะ
ครับ
เขาจะเข้ามาฉุดตัวไป
อ๋อ
แล้วให้ลูกล้อมเอาไว้
โอ้
แล้วห้ามถูกตัวด้วย
เออ
เพราะว่ามันเป็นเคล็ดลับวิชา
อ๋อ
<laughs> ตายแล้ว ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวา
ครับ
สายวิทยาธร โดยไปอยู่กับอาจารย์วิทยาธร อาจารย์มารับไปเลย ไปทำหน้าที่ ช่วยรักษาวิชาให้ศักดิ์สิทธิ์ ตามแต่หัวหน้าจะใช้ไป คือเลยเรียนสายไหนสายรักษาสายฤทธิ์หรือสายอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ไปเรียนมนต์ปนธรรมกับอาจารย์วิทยาธรต่อจ้ะ ก็เก๋ไปอีกแบบ
ครับ
ได้ไปศึกษาต่อ ก็จะเรียนกันต่อๆกันไป พอถึงปีทีก็ไปชุมนุมกัน
ครับ
ประชุมกัน
เออ
ศิษย์สายใครสายมันอะไร
เออ
ไปช่วยรักษาวิชากัน
ครับ
ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ จึงทำให้มีสภาพที่ดีขึ้น โดยบุญที่ได้รับนี้ ไปเรียนวิชาเพิ่มเติมกับอาจารย์วิทยาธรที่มีภูมิรู้สูง ขึ้นกว่าเดิมคือแต่เดิมอยู่กับอาจารย์น้อยคนนี้ไง
อ๋อ ครับ
เพราะบุญมีแค่นั้น
ครับผม
แต่บุญที่ทำผ่านๆมาไม่ได้ช่องเพราะผูกพันกับ
ครับ
เข้าใจป่ะเนี่ย
เข้าใจ ครับ
เดี๋ยวเราจะสงสัยเอ๊ะแล้วบุญทำตั้งเยอะแยะไม่ได้ช่องเพราะว่าคาถาอุดเอาไว้ มหาอุด มันไปบังที่ใจแก
อ๋อ ครับผม
เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผูกพันอะไรมันจะไปตรงนั้นก่อน
ครับ
แล้วก็บุญเนี่ยไปเสริมเพราะใจตัวยังผูกไว้ตรงนั้นเนี่ยเพราะนั้นก็เอาเนี่ยไปใช้เพิ่มหน่วยกิจก็เปลี่ยนครูไง
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
ที่ภูมิสูงขึ้นไปอีก
ครับ
เพิ่มหน่วยกิจเข้าไปค่าหน่วยกิจแพงก็ปุ๊บขึ้นไป
อ๋อ ครับ
กับอาจารย์วิทยาที่มีภูมิรู้สูงขึ้นกว่าเดิมตามที่ตัวชอบ ที่ไม่ได้ไปสูงกว่านี้เพราะใจผูกพันกับมนต์ปนธรรมมาก และก็ไม่ได้ผูกพันกับใครในโลกมนุษย์นี้เลย จึงไม่มีข้อความใดๆที่จะมาถึงลูกๆและขณะนี้ก็กำลัง
ครับ
<laughs>
ติว
ติวเข้ม <laughs> ขั้นปริญญาโท ไสยเวท หลับตาท่องมนต์อยู่ ในตอนนี้
ครับ
<laughs> คล่ำเคร่งเครียด <laughs> กระทาน
ครับ
เก๋ไปอีกแบบนะ
ครับ
กิ๊บเก๋จริงๆเลยเนี่ย คุณยายท่านก็ชอบ มนต์ปนธรรมเหมือนกัน จึงมารับตัวไปอยู่ด้วยกัน เพื่อ ศึกษา วิชาให้สูงขึ้น ตอนนี้ <laughs> เขาคอร์สเดียวกัน อาจารย์เดียวกันตอนนี้ แม่ลูกผูกพันกัน
ครับ
นี่จะถ่ายทอดไปอีกก็ ที่คุณแม่ล้มบ่อยๆเพราะ ท่านสูงอายุ เลือดน้อย จึงหน้ามืดบ่อยๆกอบเกษตรกรรมที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารจ้ะ ส่วนที่เป็นลมไปแล้ว <laughs> เห็นนู่นเห็นนี่ <laughs> ก็เป็นไปตามความคุ้นของแม่จ้ะ
ครับ
อย่าไปสนใจเลยในเรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านั้น สามี ตัวลูกและลูกสาว ก็เคยเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันมา แล้วก็ได้สร้างบารมีร่วมกันมากับหมู่คณะแบบกองเสบียง ชาตินี้มาเจอกันอีกก็สร้างบารมีกันต่อไปอีกจ้ะ
ครับ
คุณพ่อสามีที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ก็เพราะเศษกรรมที่ฆ่าสัตว์เป็นอาหาร ตอนสมัยที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมจ้ะ เห็นไหม
ครับ
ตามมาเพราะนั้นเราจะไปคิดตัวเองว่า พระเจ้าสร้างสัตว์มาไว้เป็นอาหารเราไอ้นั่นเราคิดเอาเอง
ครับ
เมื่อตายไปแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาที่หมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง มีบ้านหลังย่อมๆอยู่เพราะมีบุญเพียงแค่นั้น
ครับ
ต่อมาเมื่อได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ จึงทำให้ มีทิพยสมบัติมากขึ้น และสภาพทุกอย่างก็ดีขึ้น อ่อนวัยลงมาจ้ะ ลูกสาวก็เคย มีกำลังบุญรักษาศีลแปด ประพฤติพรหมจรรย์มาในอดีต
ครับ
ชาตินี้ก็สามารถที่จะมาสร้างบารมีเป็นอุบาสิกาต่อได้ ถ้าใจปรารถนาจ้า
ครับ
ถ้าลูก คลายความปรารถนาเป็นหญิง ก็ต้องประพฤติพรหมจรรย์และตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย อีกทั้งทำบุญทุกบุญ และอธิษฐานจิตก็จะสมปรารถนา ที่จะได้เกิดเป็นผู้ชาย แล้วได้บวชจ้า
สาธุ
โอ้โหนี่เขาจองบวชข้ามชาติกันเลยนะ
ครับ
เพราะนั้นใครบวชชาตินี้อย่าสึกกันนะ
ครับ
ผู้ด้อยโอกาสเขาจองกันข้ามชาติกันเลย
ครับ
จองระยะยาวเลย เอาเรามาดูภาพกัน จริงๆแล้ว ขณะที่ <coughs> แม่อยู่ไฟ ท่านไม่ได้ตาย เพียงแต่เกิดอาการช็อกหมดสติไป
ครับ
ที่เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มารับ เป็นเพียงความฝันเท่านั้น
อืม
ท่านน่ะไม่ได้ไปจริงๆแต่อย่างไร
ครับ
เพราะยังไม่ตาย การที่คุณแม่ ช่วยเหลือ รักษาคน ก็เป็นการช่วยเหลือรักษาคนแบบพื้นบ้าน หายบ้าง ไม่หายบ้าง ก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ในการช่วยเหลือรักษากันไป คุณแม่ ก่อนตาย เห็นญาติที่ตายไปแล้วมารอรับ แล้วก็จะพาไปอยู่ด้วย
ครับ
<laughs> แม่จึงสั่งให้ลูกๆนั่งสมาธิล้อมไว้
อ๋อ
แล้วก็ไม่ให้ใครถูกตัว
ครับ
คุณยายที่เสียชีวิตไปแล้วมารับตัว
อ๋อ
ไปจริงๆนั่นแหละ อุ้ยแต่ยายของเรามารับโอเค
ครับ <laughs> ลองไปดูสิ
ต้องยายเรา
ครับ
อย่างนี้ ที่คุณแม่ไม่คนแตะตัวเพราะ กลัวมีใครจะมาฉุดตัวไป ซึ่งคุณแม่ไม่อยากไป
ครับ
โดยวิธีการนี้ก็เป็นเคล็ดวิชาอย่างหนึ่งที่ได้ศึกษามา คุณแม่ ตายไปแล้วก็ไปเกิดในภูมิเทวา
ครับ
สายวิทยาธรไปเรียนรู้เรื่องมนต์ต่างๆต่อตามความชอบของท่าน แล้วท่านไม่ผูกพันกับใครเลยนะ
ครับ
ผูกพันกับวิชาอย่างเดียว ลูกหลานไม่สนใจแต่ถ้าส่งบุญมาให้เอา
ครับ
แต่ถ้าจะฝากข้อความไม่มี
<laughs>
เพราะฉะนั้นลูกอย่าไปหวังจะได้คาถาจากท่าน
ครับ
<laughs> แม่ลูกผูกพัน
ครับ
ที่คุณแม่หกล้มบ่อยๆถึง11ครั้งเป็นเพราะวัยที่มากขึ้น คนแก่แล้วเลือดน้อยจึงทำให้เป็นลมบ่อยและเป็นเศษกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร
ครับ
สิ่งที่คุณแม่เห็นในขณะเป็นลมหมดสติเป็นเพราะความคุ้นเคยของท่าน
ครับ
นี่ยังดี ตัวลูกสามีและลูกสาว เคยสร้างบารมีด้วยกันมา ในอดีตชาติเคยเป็นสามีภรรยากันมาและเป็นครอบครัวนักสร้างบารมี คุณพ่อสามีเป็นอัมพฤกษ์2 เดือนและเสียชีวิต เพราะกรรมในอดีตชาติ เกิดในสังคมเกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์ไว้ฆ่า ตายแล้วไปอยู่หมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง เรื่องราวในหมู่บ้านภูมิเทวานี่น่าศึกษาทีเดียวแหละ
ครับ
คล้ายๆกับชีวิตบนพื้นมนุษย์ ต่างแต่ว่าไม่มีการทำมาหากิน
อ๋อ ครับ
แต่ก็มีเรื่องราวที่ น่าศึกษาทีเดียวนะ
ครับ
มีครอบครัว มี จีบกันมี คุยกันสนทนากัน มีการครองเรือนมีการสู่ขอไปมาโอ้ยน่าศึกษามากเลย
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
คือไปอยู่ด้วยกันเลยไม่ต้องสู่ขอก็
ครับ
มีการทะเลาะกัน ชิงรักหักสวัสดิ์เหมือนคล้ายๆในเมืองมนุษย์
เออ
การเกิด มีได้ตั้ง4อย่างเนี่ย เกิดแบบโอปปาติกะชราพุชะสังเสทชะอะไรพวกนั้น อันตชะ และแต่ว่าเป็นภูมิเทวาสายไหน
ครับ
เนี่ยน่าศึกษา แปลกดีเหมือน
ครับ
น่าศึกษานะ คล้ายๆมนุษย์นี้แหละ แต่ว่าอายุเขามัน ยืน
ครับ
ยาวกว่า น่าศึกษามาก
ครับ
แต่ตอนนี้แอนิเมชันพุทธวัตร ไปได้เยอะพอสมควรแต่ว่า ยังต้องลงรายละเอียดอีก
ครับ
ที่จับตอน ตั้งแต่พรหมมาประกาศล่วงหน้า100,000 ปี ให้มนุษย์ทราบเนี่ย
ครับ
ไปอีก100,000 ปีเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะบังเกิดขึ้นโกลาหล
ครับ
โอ้ พรหมมาในลักษณะไหนเนี่ยก็น่าศึกษา
ครับ
ได้เห็นเงิน เพราะฉะนั้นพระบรมศาสดาของเราเนี่ยบังเกิดขึ้นนี่ กับโกลาหลทีเดียวจะต้องบอกกล่าวกันล่วงหน้าไปเป็นแสนปี อีกแสนปีข้างหน้าให้เตรียมตัวไว้ให้ดีสั่งสมบุญไว้ จะได้ไปพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ท่านจะมาบังเกิดขึ้น
ครับ
ก่อนที่จะเกิดการประชุมในเทว สภานั่นนะ
ครับ
จะมีเรื่องราว โอ้ดีจังเลย ลูกสาวเคยสร้างบารมีมามากพอในการที่จะรักษาศีลแปดประพฤติพรหมจรรย์ได้ ให้ลูกประคับประคองให้ดี ให้ลูกปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงพระธรรมกายและอธิษฐานจิตอย่างต่อเนื่องก็จะสามารถเกิดเป็นผู้ชายได้บวชตั้งแต่เด็ก จนหมดสิ้นอายุขัยตามความปรารถนาจ้านี่ก็เป็น เรื่องราวสั้นๆของเคสสตั๊ดดี้คืนนี้